ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะผม TPLAY เองวันนี้จะมาสอนการเดินเกมของทาชินะครับใน rank ซูพรีมนะครับผม เล่นเป็นตำแหน่ง offlane นะผมนะวันนี้ไม่ได้มา roam นะฮะ ปกติแล้วนะครับผมจะเล่นเป็นสาย offlane นะครับในการสโลว์ขึ้นแบบ จนขึ้นถึงซูพรีมแล้วก็ระดับ ประเทศนะครับผมนะ ตอนเวลแรกก็จะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าก็ไม่มี skill นะฮะ โอเมนเขาก็แบบรู้ด้วยนะครับว่าเราจะเก็บทิศนะก็เดินหนี ยากกว่าเดิมนะฮะ เหมือนเพื่อนเราจะมา gank นะครับแต่ว่านี่ เขามี flicker นะก็จ่ายไปนะครับแล้วก็ไม่ได้นะ ตอนนี้แล้วก็มีจังหวะตีมังกรเล็กแล้วก็ตีไปเลยนะครับผมนะ มาถึง wave นี้แล้วครับผมนะใครเวลสี่ก่อนคนนั้นได้ kill ครับ wave นี้นะแต่เหมือนผมจะได้ได้เวลสี่ก่อนเพราะว่าผมฆ่ามังกรเล็กได้นะผมนะ นี่ ฆ่าอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับฆ่า creep นี่เห็นไหมครับ เวลสี่ปุ๊บนะครับโอเมนไม่มีทางสู้ครับเพราะว่าใช้ flicker แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าข้างล่างเขาจะบวกกันตรงหน้ามังกรนะครับผมผมเลยตี Dark Slayer นะครับ ทาชิเป็นตัวที่เก็บ Dark Slayer ง่ายมากนะครับเวลายืน offlane นะ ดูนะนี่แต่เราต้องรอเพื่อนด้วยนะครับให้เพื่อนตีมังกรเสร็จนะครับไม่งั้นเพื่อนจะโดนลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพื่อนตีเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ฆ่า Dark ได้นะครับ อืม ถือว่าเป็นการทำให้เกมนำไปเรื่อยนะฮะ อันนี้ผมดูพลาดนะผมผมนึกว่าเพื่อนจะเอานะครับแต่ว่าผม โดนอเลเตอร์กับไอโอเมนจับนะฮะแล้วก็ตายไปเลยนะฮะผม อืม เกมมันก็จะไหลนิดนึงนะครับช่วงนี้ครับก็เป็นอีเลนดอร์นะอีเลนดอร์โอเมนนะครับ สองตัวนี้มันดันบ้านไหวนะครับผม เราต้องเล่นแบบของ item นิดนึงนะครับให้ burst มันตายนะครับถึงจะชนะมันได้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าด้านบนนะครับเราจะโดนแบบ อีเลนดอร์นะครับตีป้อม ยังไงก็แตกครับอีเลนดอร์ตีป้อมไวมากนะ นี่ฮะ เราก็ตีตีตีนะครับ ถ้าเกิดว่าเสี่ยงนะครับเห็น แลนดอร์ใกล้ๆแล้วเราก็วิ่งหนีไปก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้เรายังสู้ไม่ได้ครับ damage เรายังไม่พอที่จะฆ่านะครับ พอป้อมเราแตกแล้วเราก็ต้องมาเคลียร์ wave ช่วยเพื่อนนะฮะ หลังจากที่เรานะครับเคลียร์ wave เสร็จเรื่อยๆแล้วก็มาเติมเพื่อนนะครับโดนโอเมนดักนะครับแต่ว่า ผมก็น่าจะไม่ตายนะเพราะว่าผมแบบค่อนข้างที่จะอึดนะครับมี ulti ด้วย อืม ไม่มีใครตายนะครับไฟนี้ สังเกตเห็นข้างบนนะครับเอรันดอร์พยายามที่จะดันดันป้อมให้เยอะที่สุดนะเพราะว่าเอรันดอร์นี่มันโตต้นเกมครับ พอผ่านแบบต้นช่วงต้นเกมไปถึงกลางกลางเกมถึง late game เนี่ยเอรันดอร์จะไม่ค่อยเก่งละ ฟลอเรนติโนโดน solo queue นะครับก็ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ โอดินวิวลงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ เป็นของที่ชิ้นผมใช้บ่อยมากนะฮะโอดินวิว รู้สึกว่าคุ้มมากเลยได้พลังโจมตีได้เดินเร็วขึ้นนะฮะเวลาโดนตีนะ ที่ต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะครับผม เพิ่ม damage นะ คือผมต้องฆ่าเอเลนดอร์ให้ได้เกมเนี้ย คือฆ่าไม่ได้ก็ยาวครับเนี่ยช่วงนี้ก็แปดนาทีแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปกตินะพยายามลาดให้ได้ อันนี้ผมออกได้อยู่ จะเก้านาทีแล้วผมก็ยังกันป้อมเหมือนเดิมนะฮะนี่ ผมเห็นเพื่อนบวกผมก็เลยวิ่งมาช่วยสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเพื่อนบ่นนะว่าทาชิไม่ช่วยเลย <laughs> ซึ่งอีเลนดอร์นะครับได้ป้อมบนไปนะครับผม อืม แต่อย่างน้อยเราก็ชนะไฟ ตอนนี้ก็เก้านาทีแล้วนะครับผม ก็ยังเคลียร์ wave เหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหมอีเลนดอร์เขาพยายามที่จะดันป้อมนะเนี่ยนะ เขาไม่หนีไปไหนเลย เขาจะเอาบนให้ได้ มาตอนนี้ผมเคลียร์ wave เสร็จแล้วนะครับผมก็มาเดินดูนะดักที่ผีเสื้อนะครับอีรันดอร์นะจำไว้นะฮะ ดักที่ผีเสื้อครับนี่ มันก็ปาดดักนะครับแต่ว่าไม่โดนนะเขาจะกลับมาสวนผมนะฮะแต่ว่าตอนนี้ damage ผมพอแล้วนะที่จะฆ่าเขาได้นะ โดน shutdown ไปนะครับ แต่วันนี้ผมนึกว่าจะรอดนะแต่ว่าโดนอเลเตอร์จับแล้วก็ถอนยิง ulti ใส่ อันนี้คาดไม่ถึงจริงนะเข็มขัดสั้นไปนะ ควรจะสังเกตได้ว่านะเงินผมกับอีรันดอร์จะไม่ห่างกันมากนะครับเพราะว่าผมวิ่งเคลียร์เลนอยู่คนเดียวครับฟอร์เรนเข้านะฟอร์เรนโดนจับครับผมแต่พี่เลน่าไม่มี stun นะครับ skill หมดนะตอนนี้บวกกันแล้วครับเพื่อนครับใส่แล้วครับยับ ยังไงครับตรงนั้นครับอลิสพยายามที่จะตี เหมือนเพื่อนจะได้นะตรงนั้นนะ พี่เลน่าเข้าก็น่าจะได้ ดูต่อไปครับเรียบร้อยครับตายสามครับ โอเมนครับ โอเมนเขาออกเกราะเยอะไปนะครับไม่มี damage พอที่จะฆ่าเอเลน่ากับลาวิวนะฮะ ผมจะไปด้านล่างนะครับเพื่อทำแบบ wave มา ทำ wave เสร็จก็มาตีมังกรนะผม เก็บลายเดินด้วย นี่ เราก็จะตีมังกรแบบไม่ต้องกังวลนะว่า creep มันอยู่ไหนแน่ หลังจากเราเคลียร์ wave เสร็จอีกรอบนะแล้วก็มาช่วยเพื่อนนะมาเติม teamfight นะครับตอนนี้มันก็แบบป้อมค่อนข้างที่สูสีกันนะครับว่า เล่นได้นะครับเนี่ยผมปาดแรงมากนะครับช่วงนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับผมรวยมาก การเงินอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ซื้อของแบบ ได้ดาบแดง ตัดเลือดก็ใกล้จะได้แล้วฮะ อืม ตีดาบไปก่อนนะเปิดให้เพื่อนนะ แต่ผมเห็นนั่นแหละว่า creep ล่างจะเข้านะผมเลยวิ่งไปข้างล่าง ปล่อยให้เพื่อนตีดาบไป การที่เราจะไปดัน creep ไกลๆได้เราต้อง เอ่อเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าตัวเองจะรอดนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนแบบตัวมาล้วงสองสามตัวอย่างเงี้ยต้องรอดให้ได้นะฮะ ตอนนี้มีแค่เอรันดอร์ตัวเดียวนะเขายังมั่นใจนะครับว่าเขาจะฆ่าเราได้นะแต่ตอนนี้มันสิบสองนาทีแล้วนะครับเราเล่นไหวครับ เนี่ย ไอเทมที่ผมออกนะครับเนี่ยดูผมยืนตีปกติก็พอแล้วเนี่ยเนี่ยตายเลย เอรันดอร์สู้ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ครับทน damage ผมไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้ก็เห็นโอเมนอยู่ข้างบนนะครับผมก็เลย ต้อง warp กลับไปกันนะไม่งั้นป้อมแตกฟรี โอเมนเขาแบบทั้ง ulti ทั้ง flicker หนีเลยฮะ เขาไม่กลับด้วยนะสวน อันนี้ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะวิ่งกลับมาอีกรอบ ก็ตัวเย่ครับ แล้วก็ดัน wave ไปนะครับวัน <laughs> ดัน wave บนไปครับเล่น offlane ตอนนี้ก็เพื่อนเล่นกันอยู่หน้าป้อมกลางนะฮะผมก็จะ เอาบนดีกว่านะผมอยากได้ป้อมบน เอาง่ายๆก็เป็นการแบบ ทำให้ make เนี่ย make เกมอะเอาชัวร์ดีกว่า เอรันดอร์สู้ไม่ได้นะเอรันดอร์ตายรัวๆหลังๆนี่ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนเกิดมาเพื่อตุยอะ มันเริ่มแบบจะ late game แล้วฮะเอรันดอร์สู้ไม่ไหว นะครับเพื่อนแบบยืนชิดกันอย่างนี้ครับโดนโดดสามตัวไปดิ ปึ๊บหาหายนะครับเอเลนเตอร์ เอเลนเตอร์นี่ไม่ได้ถึกไม่ได้เก่งอะไรเลยนะถ้าเกิดว่ามีไม่มี ulti นะก็ไม่มีประโยชน์นะ นะ มันจะเรียบร้อยครับผมนะตีบ้านจบครับผมหลังจากที่ต้นเกมโดนกดไปก็ เล่นไหวนะ ไปง่ายๆครับก็อย่าไปรีบร้อนนะครับตัวมันไม่ได้เก่งตั้งแต่ต้นเกมครับรอ จังหวะ รอ teamfight ดีๆเราก็ชนะได้ครับผม